ช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย TWZ นะครับก็มีสินค้าใหม่มาจาก TWZ มาแนะนำอีกเช่นเคยครับ วันนี้เป็นถึงคราวของรุ่น วาย หกสิบสอง ครับพี่หลามครับ
ครับผม
วาย หกสิบสอง นี่เหมาะกับพี่หลามมากครับ
ฮะ
เพราะหน้าจอใหญ่ครับผมนะฮะไปดูสเปคครับ
โอ้ งั้นผมต้องไปแล้ว
หน้าจอใหญ่ห้าจุดเจ็ด
เดี๋ยวนะ
นิ้ว
เป็นคนหน้าใหญ่
ฮะฮะ
โอ้ HD
ใจโตใช่ไหมเลยชอบหน้าจอใหญ่
โอ้โหผมต้องมาผมต้องมาเลยพอบอกเหมาะกับผมเนี่ยผมต้องมา
เพราะว่าพอจอใหญ่ปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องขยับแว่นให้เสียเวลา เพราะว่าอ่านชัดเจน
แล้วฮะโอ้โห นี่นี่นี่ผมอยู่ไกลๆผมยังเห็นเลยหน้าจอเนี่ยเนี่ย
เห็นเลยฮะโอ้โหนั่นด้านหลังนะฮะ
คนอะไรเห็นด้านข้างได้ด้วย
ขอสเปคนิดนึงครับขึ้นมานะครับหน้าจอ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว HD นะครับ
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยเป็น สามจี นะครับ
ฮะ
เป็น สามจี นะครับ
อ่านี่นี่นี่
แล้วก็ ซี พี ยู นี่เป็น Quad Core เลย
โอ้โห
มี RAM หนึ่งกิกครับ ROM แปดกิก แล้วก็ใส่การ์ดได้อีก สามสิบสองกิกครับ
ครับครับ
เป็น Dual SIM ด้วย
ครับผม
ใช้ซิมแบบนาโนนะ
โอ้โหทันสมัยมาก
เผื่อเกิดบางทีเราไม่อยากใช้อะไรนะผลไม้โฟนอะไรแล้วอ่ะนะฮะ
<laughs>
เราบอกไม่เอาแล้วเนี่ยอยากได้จอใหญ่เพราะจอมันเล็กเราซิมมาใส่เครื่องนี้ได้ทันที
เบื่อแล้ว มาจัดตัวนี้เลย
ครับผมกล้อง สิบสาม ล้านพร้อมไฟแฟลชนะฮะ
ยอดเยี่ยม
กล้องด้านหน้านี่ แปด ล้าน
ครับ
มี Wi-Fi มีธีม เอฟ เอ็ม Radio พร้อม Android เวอร์ชัน
โอ้โห
หกจุดศูนย์
อือหือ
แบตเตอรี่เหลือเฟือ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์
ราคาครับปีเตอร์กวง
ราคาเนี้ย สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วดูหน้าตานี้สวยงามนะฮะ
อูประหยัด
ด้านหน้านี่สีขาวพี่หลามนะฮะปุ่มนี้เป็นปุ่มแบบทัชนะแตะแล้วก็กลายเป็น
ด้านหลัง อ่า
home ไง
ครับผม
ด้านหลังนี่ อันนี้ผมยังไม่ได้ลอกออก มันจะบอกตำแหน่งไง
ฮะฮะ
จะเกิดลอกสติ๊กเกอร์ออกเวลาซื้อมาปุ๊บมันจะบอกตำแหน่ง
ดูแล้วคลับคล้ายคลับคามากเลยครับ
ปุ่มอะไร ครับแม่ฮะ
ลักษณะของแบบเลนส์ใหญ่ๆอย่างนี้ตรงนี้นะฮะ
เออคล้ายๆ
คลับคล้ายคลับคาเส้นเสาอากาศหลบอะไรเงี้ยเหมือน
ผลไม้เจ็ด ผลไม้เจ็ดพัด
เหมือนมาก
นะนี่อันนี้คือพอดีผมยังไม่ได้ลอกอ่ะถ้า
ไปวงก้มลงหน่อยฮะสะท้อนแสงอ่า
ให้เห็นว่ามันมีแบบว่าช่องใส่ซิมนะอ่าปุ่มอะไรต่างๆนะครับ
ฮะ โอ้ดีมาก
ขนาดก็บางเพรียวกระทัดรัด นะฮะนี่นะฮะ
ที่สำคัญราคาประหยัด
ห้าจุดเจ็ด นิ้วเลยทีนี้แบตเตอรี่ built-in ด้วยนะ
ครับ
สังเกตคือช่องใส่ซิมอยู่ตรงนี้
ฮะ
ฉะนั้นไม่ต้องมาถอดฝาเขานะ
ไม่เปิดแล้ว
ไม่เปิดนะฮะ built-in เลยนะครับ
ฮะ
แล้วระบบเมนูก็ดูง่ายนะฮะเป็นแบบตามสไตล์ของ
นี่
TWZ เลย
ฮะ
มีธีมให้เลือกด้วยนะ นี่สมมติว่าเราบอกว่าอยากเปลี่ยนธีมครับ
ฮะ ครับ
เราชอบโปเกมอนครับ
ฮะ
พอปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหกลายเป็นธีมโปเกมอนเลยไหม
โอ้โห
แล้วมีธีมอื่นให้โหลดฟรีอีก
น่าสนใจมากๆเลย
นะครับผมแล้วโหการใช้งานก็ง่ายสะดวกนะฮะการถ่ายรูปก็ง่ายก็ดีนะเราถ่ายรูป
ครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบหน้าจอใหญ่ๆราคาประหยัดแล้วก็เป็นเริ่มต้นในการใช้งานนะฮะ
นี่ นี่ฮะการถ่ายรูปก็ง่ายนะฮะมีโหมดเอช
นี่ นี่
ดี อาร์ นี่นะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ไปดูคะแนนนิดนึงครับอ่า AnTuTu ครับ
ดีเลยทีเดียว ครับผม ปีเตอร์วงให้กี่คะแนนครับ
ผมให้ สี่จุดสามแปด ครับนี
สี่จุดสามแปด ดาวฟุบนี่นะฮะกล่องบัง
่ นะฮะ AnTuTu ได้สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบเก้า <coughs> นะฮะก็ถือว่าคุ้มกับราคามาก
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ ครับผม
สามพันสองร้อยเก้าสิบ จอขนาดนี้ ซี พี ยู Quad Core
ครับผม
นะฮะ สามจี แล้วก็กล้องถึงระดับ สิบสาม ล้าน
ใครสนใจแวะได้ที่
นะครับผม
TWZ Shop นะฮะทุกสาขาหรือ
ครับ
telewiz Shop ก็มีเช่นกันนะฮะ
กล่องหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอขอบคุณทาง TWZ ครับ Smartphone for everyone
อ้าวปิดรายการโดยน้องน้องมาย่าครับเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณปีเตอร์กวงแล้วก็พี่หลางมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันค่ะ และกลับมาพบกันในล้ำหน้าโชว์
โชว์
สนับสนุนโดย TWZ Smartphone for Everyone คุณภาพที่ทุกคนวางใจ